นิ้วล็อกเป็นเบาหวาน สามารถทานภู่หลานได้ไหมคะ
โอเค นิ้วล็อกเบาหวานกินได้เลยค่ะพี่นิ้วล็อกเนี่ยก็คือเลือดพี่เดินไม่ดีนั่นเองพี่อาจจะมีพวกน้ำน้ำตาลในเลือดมีไขมันหินปูนยูริกพังผืดเกาะที่นิ้วนะคะคนที่นิ้วล็อกได้เนี่ยเขาเรียกว่าหนังติดกระดูกหนังหุ้มกระดูกคือแห้งอ่ะนะคะเลือดมันแห้งมันหนีบมันหนีบมันตันไปหมดเลยค่ะแล้วเลือดมันบ่เดินมันไม่เดินนะคะพี่ธนิสลาพอเลือดพี่ไม่เดินปุ๊บเนี่ย อ่าพี่ต้องนวดถ้าพี่ไม่นวดมันแก้ไม่หายนะคะแพทย์แผนไทยใช้วิธีการนวดผ่อนคลายนวดคลายเส้นนวดน้ำมันกัวซาแล้วแต่พี่สะดวกเลยแต่พี่ต้องรีดเส้นที่มันติดติดติดกระดูกให้มันฟูออกหนังสมมุติหนังพี่นะพี่สังเกตตัวเองคนที่เป็นนิ้วล็อกเนี่ย เนื้อหนังมันจะแน่นติดกระดูกเลยพี่เคยเห็นคนผอมๆไหมอย่างเงี้ย นะคะมันจะเป็นเนี่ยมันจะเป็นเส้นอย่างเงี้ยค่ะเนาะ มันจะติดกระดูกมันจะกินเนื้อถ้าถ้าคนที่ติดอย่างเงี้ย พี่ต้องไปนวดนะคะให้มันฟูขึ้นคนที่เนื้อฟูมันจะเป็นอย่างเงี้ยดึงได้ดึงได้แบบติดกระดูกคนที่เป็นนิ้วล็อกติดเลยเลือดมันก็เดินมาได้พอพี่เดินไม่ได้ปุ๊บแน่นอนค่ะเลือดมันบ่ไหลเวียนมือบางคนที่เป็นเการูมาตอยเป็นนิ้วล็อกอ่ะมันก็อยู่อย่างเงี้ยเนาะดังนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องนวดให้มันคลายให้เส้นมันคลายให้มันโป่งให้มันโล่งขึ้นหมดเจ้าแล้วก็พี่เป็นเบาหวานเหมือนกันน้ำตาลในเลือดพี่สูงจะทำให้เลือดพี่เหนียวมืดหนืดพอน้ำตาลในเลือดสูงพี่กินอะไรไม่รู้หวานเยอะหรือว่ากินน้ำน้อยมันก็จะแน่นเลือดของพี่จะแน่นมันเดินไม่ได้เนาะก็กินภู่หลานได้เลยร่วมกับการนวดนะคะโอเคค่ะ
ค่ะพี่ยุ้ย